ผมเพชรหัวหินปอเพชรแก้วครับ
ครับผมจะชกพิกัด
123
123วันนี้มาลดน่าจะชั่งเท่าไหร่ครับ
2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์นะคุมมาก่อนหน้านี้ประมาณ
4 โลครับ
4 โล ถือว่าต่ำสุดยัง
ก็ต่ำมาน่าจะ122ได้อยู่
122ยังพอได้นะ วันนี้123เจอกับ
เพชรแปดริ้วครับ
คู่ชกคู่ปรับเก่าเคยเจอกันมา
ครับ ราชดำเนินครับ
ครั้งเดียว
ครับผม
วันนั้นเราต่อน้ำหนักให้เขาด้วย
ครับ
แล้วเป็นไง
พลิกชนะยก5มา
เราไปพลิกเขายังไงวันนั้น
มัด
กำปั้นครับหมัดครับ
อ๋อ
ไปต่อยเขามีอาการ
ครับผม
ยกสุดท้าย
ครับ
วันนั้นเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ก็รอเชียร์ผมอยู่ครับ
อัดฉีดเป็นไงวันนั้น
แสนครับ
100,000ได้จากเขามานี่แหละ
เฮ้ย
ครับ
เออ
แล้ววันนี้นี่ต้องรอลุ้นไหมหรือว่าปิดบัญชีเร็วเลย
ก็รอ ดูบนเวทีครับ
รอดูบนเวทีดีกว่า
รีบไปไหนล่ะคนไม่ได้เล่นกันที
ครับ โควิดครับ
เขา <laughs> ก็อยู่ที่ร่างกายด้วยเนาะ
ครับ
เราซ้อมมากี่วันครับไฟนี้
เดือนกว่าได้แล้ว
เดือนกว่าได้ความผู้ซ้อมมีใครบ้างที่ปอเพชรไข่แก้ว
อืม
ก็ฟ้าลั่นนพชัย น้องๆในค่ายเยอะพี่
หลายคนนะ
สัปดาห์ที่แล้วก็มาโชว์ไว้2
ๆครับผม
ก็เหลือเราแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วหลังโควิดชกมากี่ไฟต์แล้วครับ
หลังโควิดชกมา2 ไฟต์ครับ
ที่ไหนบ้างครับ
ไทยรัฐก็ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้าง2ไฟต์
ชนะ1แพ้1
ชนะใครมาครับ
ชนะเชิงเนินเล็กตะลัก2ครับ
แล้วแพ้
มาแพ้น็อกลูกขวัญครับ
มาโดนอะไรลูกขวัญนี่ต่อยราชดำเนินเนี่ย
ก็ น่าจะโควิดเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยทำให้ร่างกายไม่เข้าที่
ร่างกายไม่ดีนะ
คือมันยังรู้สึกว่ายังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
ครับผม
วันนั้นโดนเข่า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแล้วรูปร่างเขาก็เล็กกว่านะเรา ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขามันโตพรวดๆเลย
ครับ
เดี๋ยวเจอไม่ได้แล้วมั้ง
ถ้าจะเจอต้องบีบเขาลงมา
ต้องบีบเขาลงมาเพราะว่าเขาใหญ่นะ
อืม
ครับ
แล้ววันนี้กับเพชรแปดริ้วนี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้างตอนไฟที่แล้วเนี่ย
ก็ฝีมือเก่ามาก
เร็วนะ
ครับผม
คือเราเข้าช้าเข้าพวนนี่เสร็จเลย
ไม่ได้ครับครับ
นี่เป็นคู่เอกนะครับ
ต้องเน้น
ช่อง GMM
ครับผม
ๆวันนี้เลือกออก
25 4 โมงครึ่งนะ
เลือกออก
ลูกหนักมีเหมือนเดิมไหม
มีครับ
จริงเหรอ
ก็มี
ครับผม
กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วให้สภาพตอนนี้คิดว่า
ก็
คู่เอกนำรายการ
99% ได้
99เลยโอ้โหวันนี้น่าลุ้นน่าเชียร์เลยอายุไหร่ครับ
ครับผม ปีนี้อายุ21ครับ
คนจังหวัด
พิษณุโลกครับ
ไปปล่อยประมาณ
ประมาณ60 โลครับ
60ละนะครับผมเราเป็นมวยฝีมือ
ไปดูดันครับ
ดูดันเลยซ้าย
ลูกครับ
ไฟเตอร์
หรือขวา
ขวา
สูง100
169ได้ครับ
ชกมวยมาประมาณกี่ไฟต์แล้ว
รวมมันนอกก็100 กว่าไฟได้แล้ว
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์ฝากติดตามเพชรหัวหินนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
วันนี้
ต้องแจ้งเกิดครับ
<laughs> วันนี้จะ ได้หมัดได้ลุ้นไหม
ก็เป็นคู่เอกนะครับ
น่าจะได้ลุ้นครับ
จะยอมให้เขาไปก่อนหรือว่าเราขอไปก่อนดี
โอเค
ขอให้เข้าไปก่อนนะ อย่าหมดแรงให้เห็นครับ
โอ้อย่าให้ ออกอาการอย่าโอนเอ็นให้เห็น
ครับผม
รออาชีพหรือว่าไงเนี่ยวันนี้
ไม่ครับ
<laughs> ตามเกมของเราแล้วกันโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ <laughs>
ครับ